ป๋าเสมครับ ผมเงินเดือนหนึ่งหมื่นครับผม ไปซื้อที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับ ก็ขอแต่คนค้ำผมไม่มีครับผม ซื้อไม่ได้
ไปที่ไปมาหลายที่แล้ว
ครับ
ซื้อไม่ได้
ไม่ได้เลยเขาไม่จัดให้เลย
ขอแต่คนค้ำ
ครับ
อ่านี่แหละครับพี่น้องนะเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องนะเวลาเขาขอไปค้ำรถค้ำล่าให้นะมิดจัดกันติดต่อบ่ได้
ไม่มีใครรู้จักผมเลยครับ
บุ๋ยผู้ใดซอยเขาเลย
ครับเขาบอก
ตัวไผตัวมัน
เขาบอกไม่รู้จักผมเลยครับ
น่าเห็นบ่พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้เพราะเวลากินเราสแต็กเราเนี่ยนะโอ้ยเพื่อนกูเลี้ยงหุ่นมาเป็นขโยง
เมียนครับ
สาวคนสามสิบคนสี่สิบคนเต็มไปเบิดครับพี่น้องนะแต่พอให้คำรถคำไล่กันมิดจัดอิงติ้ง
เมียนครับ เขาบล็อกเบอร์ผมเลยครับ
บ่ฮู้จักฮอดกัน บ่ฮอดเฟซฮอดไลน์เขาบ่ตอบมันบ่
ครับ
นะไปมาหาป่าเสมซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเงินเดือนหนึ่งหมื่นเอาไปสวิปเลย
ขอบคุณมากครับป๋า
ผ่อนหนึ่งพันห้าร้อยบาท เสียงมึงนี่ทำไมมัน
ผมผมร้องไห้ครับป๋า
โอเค
ผมผมดีใจมากครับป๋า
นึกว่าเสียงไปลงนะดักทองมาเอา เอานี่สวิปผ่อนหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะเกียร์ออโต้นะไปดูห้องเครื่องกันก่อนมานะ
ผมจะได้มีรถไปรับสาวครับป๋า
อ่า เครื่องเดิมๆยังไม่ได้ล้างเลยดูนะดูไอ้นี่ฝาโปร่งยังไม่เคยถอดเลยครับนะสวิฟตัวท็อปหนึ่งจุดอ่าหนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองวัน หนึ่งจุดห้า อาร์ เอ็กซ์ นะปีสองพันสิบห้าหักส่วนลดแล้วตัวนี้เหลืออยู่ที่เท่าไหร่
สองแสน
สองแสนกว่าบาทนะโอ้รู้เยอะกว่าป่าอีกนะเนี่ยขนาดเป็นคนถามป่าเนี่ย โอ้โห
ผมอ่านมาครับป๋า
ไม่เท่าไหร่
เก้าหมื่นครับป๋า
ไม่เก้าหมื่นเกียร์ออโต้
ผม ผม push start พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ครับป๋า
โอ้ มึงรู้เยอะกว่าป่าอีก เอาแม็กที่สามเจ็ด
รถไม่เคยติดแก๊สครับป๋า
โอ้ มึงมาเรียกเอาแล้วมึงขายเองทำไม รู้ดีขอป๋าแล้วยังรู้ดีกว่าป๋าอีก
ผมอ่านมาเยอะครับป๋า
หรือว่าไปดูข้อมูลที่อื่นเขามาเยอะ
เออใช่ครับป๋า
แต่เขาจัดให้ไม่ได้
ใช่ไม่มี
ก็ต้องมาหาป๋าเสียง
ใช่ครับป๋า
เอากูเจ็บท้อง ผ่อนหนึ่งพันห้าร้อยบาทไป นะโอ้โหสวยๆล้อแม็กเทพๆนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนหกเดือนฮะ
ตัว ตัวนี้มันจะมีหลายตัวด้วยนะครับป๋า
มีตัวอะไรอีก
มี จี แอล จี แอล เอ็กซ์ จี แอล Plus มีครับป๋า
มึงยังไงมึงขอหลายตัวกูให้มึงตัวเดียวเนี่ย
เอาเอาตัวนี้
เงินเดือนหนึ่งหมื่นคนเดียวไม่ต้องค้ำเนี่ย
เอาตัวนี้ก็ได้ครับป๋า
เอออย่าอย่าขอเลยอย่าขอเยอะแล้วก็อย่ารู้เยอะด้วย โอ้กูว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยไปหาที่ไหนเขาเลยไม่ไม่ขายให้มึงไงเขาว่าอย่างนี้แหละ
โอ้ผมขอโทษครับป๋า ผมเอาตัวนี้ก็ได้ครับ
อ่าโอเคนะตัวนี้ นะหกเดือนแรกผ่อนพันห้าหักส่วนลดได้สองแสนกว่าบาท หลังนั้นผ่อนห้าพันราคาเต็มนะออกรถศูนย์บาท ไอเสมรถซิ่งป๋าเสมรถซิ่งจัดให้ เอาพิมพ์คำว่าสุดสุดสุดยอดเลยครับนะ
ช่วย ช่วยผ่อนเดือนละสี่พันหกเดือนใช่ไหมครับป๋า
ใช่โหรู้อีกแล้ว รู้อีกแล้ว เอาแชร์ไป